ไปไหนเลยเพราะว่าคือพอเรามาทำข่าวทำรายการอะไรเงี้ยมันต้องแบบมันก็ต้องรับผิดชอบกับกับการทำงานนะฮะ
ค่ะ
คือคือจริงๆแล้วก็เข้าใจแหละว่าปัจจุบันเนี้ยคือคนก็เป็นกันเยอะแล้วก็ต่อไปมันจะถูกปรับให้เป็นเป็นโรคท้องถิ่นถูกไหมครับแต่ว่าด้วยตัวของพี่เองอ่ะพี่ต้องทำงานแล้วถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันต้องหยุดยาวไงคือหยุดยาวปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นห่วงงานเป็นห่วงรายการเป็นห่วงการอ่านข่าวคือมันจะมีผลกระทบอีกหลายอย่างเลยอะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดสุดท้ายมันจำเป็นต้องเป็นมันมันก็ต้องเป็นอ่ะ
เออแต่ว่าพี่หนุ่มก็เจอคนเยอะแต่ว่าก็รอดมาทุกซีซั่น
รอดมาทุกซีซั่น
ทุกซีซั่นก็แต่ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าตกใจที่สุดคือแบบนั่งอ่านข่าวอย่างเงี้ยแล้วก็ดรหมวยนั่งอ่านอย่างเงี้ย
พี่หมวยพี่หมวยพี่หมวยเป็น
แล้วก็ถอดหน้ากากอ่านนะคือก็บอกไอ้ถอดได้แล้วก็ถอดก็อ่าน
อ่า
เพราะเขาพี่หมวยบอกพี่หนุ่มเนี่ยหมวยเจ็บคอจังเลยแบบสมมติสำคัญหมวยในตอนพักเนี่ยหมวยก็
ไม่ตรวจนะ
เดินเข้าห้องน้ำแล้วไปกว้านกว้านคอตัวไหนยังจมูกอาจจะไม่เจอก็ได้
เออ
ได้ได้ปุ๊บเขาเข้าห้องน้ำก็กว้านออกมา ก็
เจอ
ทีมงานก็เดินมาแล้วทำอย่างเงี้ย
เปิดเปิด
ทำอย่างเงี้ย พี่อ๋อโอเคไม่เป็น
ไม่
ไม่ใช่อ๋อครับไม่รอดครับพี่เราก็อ้าวตายแล้วทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเพิ่งนั่งอ่านข่าวกันไปอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็รอด
เป็น <laughs> ค่ะ
คือพี่ก็รอดอะไรเงี้ยก็คือช่างทำผมช่างแต่งหน้าคนทำเสื้อผ้าก็อยู่ใกล้ชิดกันก็เป็นหมดระหว่างที่เป็นก็แต่งหน้าเราแต่เราก็ไม่เป็น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายาม save ตัวเองมากแล้วอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ
พี่หนุ่มดูแลตัวเองไงเพราะพี่หนุ่มก็ทำงานหนัก แบ่งเวลาพักผ่อน
ดูแลตัวเองเหรอก็ จริงๆแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองสักเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็แบบเอาเอาทางมุมไหนมุมของสุขภาพใช่ไหมฮะสุขภาพก็เอ่อทานอาหารแล้วก็วิตามินนะครับแต่วิตามินน้อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อแต่พี่ตอนนี้พี่จะมีปัญหาเรื่องของการนอนเพราะว่าเอ่อพี่อ่ะเหมือนแบบ
ค่ะ
มันมีภาวะเหมือนแบบ เวลาทำรายการเยอะๆอ่ะแล้วแล้วมันเหมือนเรารับเรื่องคนอื่นมาเยอะๆอ่ะแล้วมันก็จะแบบมันเหมือนกับมีคนคุยกันในหูอ่ะ
อยู่ตลอดเวลา
เออแบบพอเราหลับไปปุ๊บตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บตอนแรกไม่เป็นนะพอตีสามตีสี่ตื่นมาปุ๊บเอาละ เหมือนกับเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบมันก็จะแบบวิ่ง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 อยู่ในหูอะไรเงี้ย
มันเป็นเสียงหลอนในหูเหรอ
มัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเรา เราอ่านหนังสือเยอะๆแล้วเราก็แบบเหมือนแบบมันก็จะเห็นตาลายตาอย่างเงี้ยแต่ของพี่มันไม่ใช่ของพี่แบบเหมือนสัมภาษณ์คนเยอะมากอะไรเงี้ยในแต่ละวันแล้วปัญหาเขาก็หนักๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยพอเราตื่นขึ้นมาตอนแบบตีสามตีสี่เราก็จะแบบเหมือนคิดถึงไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะมันก็จะแบบวิ่งวิ่งวิ่งแบบวนเวียนอยู่ในหัว
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นปัญหาใหม่ที่เพิ่งเจอในช่วงเร็วๆนี้
เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วฮะสุดท้ายก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์
ค่ะหมอคุณหมอ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอแนะนำว่าไงบ้าง
บอกบอกไหมว่าเหตุผลมันจากอะไรหรือว่าต้องรักษายังไง
คุณหมอก็บอกว่ามันเกิดจาก ตัวเราเองเนี่ยเหมือนกับอยู่ในภาวะที่เราเครียดมาก
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับเราไปรับรับฟังปัญหาของคนอื่นเหมือนกับเหมือนจิตแพทย์เขาจะรับฟังปัญหาของคนนู้นคนนี้คนนั้นใช่ไหมแต่ตัวพี่เองอ่ะสัมภาษณ์คนทุกวัน คนนี้ก็ถูกฆ่าคนนี้ก็โดนเผาคนนี้ก็แบบผูกคอตายคนนี้โดนข่มขืนเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ตีคือพี่รับปัญหาเขาหมดหมอก็เลยบอกว่าคือเราคิดว่าเราแกะได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาพวกนี้เวลาสัมภาษณ์เนี่ยมันจะไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา แล้ววันหนึ่งสมมติถ้าเกิดว่าเราเครียดเราหลุดเราแบบจิตตกเนี่ยบางทีเราอาจจะแบบไปหยิบไอ้เรื่องพวกนี้ออกมาก็ได้ออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีกรณีแบบนอนไม่หลับเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
เหมือนพี่หนุ่มเหมือนพี่หนุ่มเคยบอกว่าตัวเองก็คือพยายามนอนหลับเป็นปกติแต่ว่าเหมือนสมองก็
จะเป็น
มันไม่ไม่หยุด
ยังคิดอยู่
ใช่คือมันหลับแหละคือสมมติพี่กินเมลาโทนินเข้าไปแล้วพี่ก็หลับธรรมดามันควรจะหลับไปถึงเช้าถูกไหมฮะแต่ของพี่ไม่พี่กินสมมติว่าพี่กินห้าทุ่มเที่ยงคืนสิห้าทุ่มอย่างเงี้ยห้าเที่ยงคืนพี่หลับตีสามพี่ตื่นละตื่นมาเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เงี้ยนอนอีกทีคือแบบตีสี่ครึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หกโมงก็ตื่นแล้ว
เออหกโมงหกโมงครึ่งก็ต้องตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอบอกได้ไหมครับว่าโรคเนี้ยมันเกิดแบบเป็นโรคอะไรมีชื่อหรือว่ามันเป็นแบบ
ก็ คงเป็นโรคเครียดอ่าเป็นโรคเครียดแล้วก็แล้วก็เอ่อคือถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเข้าสู่ภาวะของคนเป็นเอ่อวิตกจริต อะไรอย่างเงี้ย
ครับที่พี่หนุ่มเบรกจากงานไปเหมือนไม่ได้อ่านมาสักพักหนึ่งก็เกี่ยวกับว่าเขาเบรกกับร่างกายหรือเปล่าครับพี่หรือว่า
อืม ไม่ได้เบรกเลยอ่ะ
คือแบบเห็นแบบมีแบบไม่ได้อ่านสองสามวันอะไรอย่าง
ไม่มีไม่ได้เคยเบรกเลยมีแค่วันเดียวที่หยุดไปไปขึ้นศาล
อ๋อ
<laughs> คือคือส่วนใหญ่เราจะไม่ไม่ค่อยหยุดงานนะฮะอืมถ้าไม่จำเป็นจริงๆเลย
ครับ แล้วคุณหมอให้เราหยุดไหมครับแบบว่าอยากให้เราแบบพักผ่อนชาร์จพลัง
ไม่แต่ว่าคือคือหมอก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรหาคุณหมอได้เลยแล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบมีอ่านักนักนักจิตบำบัด อีกอีกส่วนหนึ่งซึ่งอ่าคุณอ้อมสุนิสาแกก็แนะนำให้นะฮะ ก็แกก็บอกว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย ให้โทรหาเลยเพราะว่าภาวะอย่างพี่ในบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะจำเป็นที่จะต้องแบบมีคนมามามาชาร์จเลยแบบมามาถึงตัวเราได้แล้วมามามาแบบช่วยแบบอ่าให้ให้ไอสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่มันมันเบาลงเลย
อย่างอย่างพี่หนุ่มไปทำรายการวาไรตี้อย่างอะไรสามแซ่บอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราคลายเครียดขึ้นไหมคะ
คลายเครียดลงไหม
โอ้ยมันยากอ่ะ
เจอคนบันเทิง
มันยากอ่ะคิดดูสิว่าพี่อะสัมภาษณ์เดือนหนึ่งยี่สิบสองเคส
โอ้
เนี่ยเดือนนี้สองแล้วปีหนึ่งกี่เคสแล้วปัญหาแต่ละคนแบบคือไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมันมาแบบโอ้โหคนนั้นคนนี้บางทีมาสองมุมอะไรอย่างเงี้ย คือวันหนึ่งเนี่ยบางทีเราฟังเรื่องของเขาแบบในหลายๆคนมันเยอะมากเลยอย่างเงี้ย
อย่างไปทำสามแซ่บมันช่วยไหมคะพอไปเจอคนบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยวาไรตี้
ช่วยเบาช่วยให้มันเบาขึ้นไหม
มันก็ มันก็ถามว่า มันก็โอเคนะเพียงแต่ว่ามันมันอาจจะเป็นคนละส่วน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
พี่หนุ่มกลัวไหมคะว่าว่าในอนาคตถ้ามันสะสมมากๆมันจะไปนำไปสู่แบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแต่ว่าพยายามจะไม่ไปถึงตรงนั้น
อ่า
เออฮะเพราะว่าก็คงจะต้องแบบค่อยๆบำบัดค่อยๆดูแลรักษาอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มายูช่วยดูแลคุณพ่อยังไงบ้างคะ
โอ้ไม่เลยฮะอะไรนั้นเขาก็จะ
ไม่เลยค่ะ
เขาก็จะแบบมีมีเอ่อเขาเรียกกิจกรรมของเขาในการทำอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราต้องทำงานอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมแล้วตัวพี่หนุ่มเองมีคิดไหมครับว่าอยากว่าจะแบบเบรกแบบไม่แบบว่ารับให้มันน้อยลงหรือแบบอ่านให้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็ถามว่ามีคิดไหมมีแต่ด้วยความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง เออถามว่าถามว่าคิดไหมคิดอยู่แล้วแต่ว่าในความเป็นจริงเราก็จำเป็นต้องทำงานอ่ะเออแล้วแล้วแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังดำเนินมันกำลังเดินไปข้างหน้า
ค่ะ
มันมันก็
เบรกตอนนี้ไม่ได้
เออมันมันยังเบรกไม่ได้อะมันอาจจะต้องแบบรออีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยต้องบริหารจัดการด้วยวิธีอื่น
ใช่แต่ก็ทุกวันนี้ก็โอเคนะฮะก็โอเคก็ไม่ได้แบบอะไรมากมายมีจะมีปัญหาแค่เฉพาะตอนนอนตอนเนี้ย
ๆเห็นสามแซ่บล่าสุดคือเจอน้องใบเฟิร์นคือเสียทรงมากเลยอะค่ะ
อืม
พี่หนุ่มเสียทรงนะ
คุณพ่อ
ใบเฟิร์นเหรอ
คะ
ใบ
ใบ
ทำไม
เฟิร์นอะ
เฟิร์น
อ่ะ
ก็เห็นคุณพ่อเต้นอะ
ก็พี่หนุ่มเต้น
ไม่หรอกใบเฟิร์น
เขินอย่างเงี้ย
ไม่ใบเฟิร์นมันเป็นคนเด็กน่ารักอ่ะเออมีเด็กน่ารักแล้วแบบว่าเออคือเขาเป็นเด็กเหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
แล้วมีคนแบบแมนแมนเวลาพูดอะไรก็แบบเออแบบพูดแบบ คือ เราเราที่ผ่านมาเราอาจจะเจอแบบคนที่แบบว่า
หวานหวานเนาะ
คือเขาจะแบบหวานหวานแบบเรียบๆอ๋ออะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นไม่อ๋อเหรอเออไม่อ่ะหนูก็อย่างเงี้ยเออเออคือแบบรู้สึกเออเออเด็กคนนี้ก็แปลกดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นคนเดียวที่ทำให้พ่อเต้นได้แรงที่สุดในรายการไหมคะ
ก็มันดี <laughs> มันดี
อ้าว
คือเสียเสียทรงไหมคะหรือว่าไงคะ
เออ ไม่เสียนะทรงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เออมาดมันได้ไหมคะ
โอ้
ฮะ
มาดได้ไหมคะตอนอยู่ในรายการวันนั้น
มาดได้ไหมคะ
ได้นะได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เพราะว่า ถามกันทั้งรายการไง
ใช่เขาก็ขำกันอะไรเงี้ยก็ คือเขาก็พยายามแบบว่าให้แบบพี่เป็นคนไม่ชอบเต้น
ค่ะ
แอปเป็นคนไม่ชอบเต้น
เออ
ก็จะมีแต่แม่ชมเท่านั้นนะที่เขาแบบจะเต้นจะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็เลยอยากให้พี่กับแอฟก็แบบได้มีแบบเหมือนกับกิจกรรมในการทำงานบ้างอะไรเงี้ยอืม
อะอย่างน้องมายูล่ะคะแบบว่าเริ่มโตเป็นสาวแล้วเห็นแบบเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเก่งมากขึ้นแล้วโซเชียลอะไรเงี้ยพ่อคุมไหมคะ
ใช่คือ คือก็มีกังวลบ้างมีกังวลบ้างว่าเอ่อตัวเขาแบบ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปดูอะไรบ้างไงเพราะปัจจุบันเนี่ยพอเขาเริ่มโตมันเหมือนแบบไหนขอดูหน่อยซิเขาจะแบบไม่ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ไม่รู้เขาคุยกับใครหรือไปดูอะไรมันเราก็กลัวเหมือนกันบางทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ พ่อห่วงเรื่องอะไรบ้าง
อะไรนะ
พ่อห่วงเรื่องอะไรบ้าง
คือไม่อยากให้ลูกไปไปไปดูสิ่งที่ยังไม่ควรจะรู้ก่อนวัยอันควรอ่ะ
ค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี้ยเวลาคนที่แบบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเล่นโซเชียลเนี่ย บางครั้งเด็กเขาเขาแยกไม่เป็นไงบางทีมันอาจจะมีการ์ตูนที่มันแบบโป๊ะๆ
ค่ะค่ะ
เป็นการ์ตูนมีท่าทางในการแบบทะลึ่งทะลึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
เออมันมันก็มันก็จะมีมีอะไรที่แบบเราก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งตัวเราเองจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวัง
ค่ะ
เคยมีแบบขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วเขานั่งไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วแบบ รถข้างหน้าขับไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราเราแบบ
เออสะบัด
ค่ะ
เราเราอุทานอะ
อ่าอ่า
สารเลว
โอ้
อย่างเงี้ยเขาบอก ป๊าป๊าพูดอะไรผีทะเลเหรอ
เออ
อ๋อ
เออเราก็ตายแล้วอะไรสาระเหรอเขาก็แบบเขาก็ไม่เข้าใจไงคือเหมือนกับว่าเหมือนเมื่อเราบางทีเราหลุดนะเราสะบัดคำออกไปอย่างเงี้ยคือไอ้คำพวกนี้บางทีก็
ค่ะ
แต่สุดท้ายอ่ะก็เข้าใจแล้วเดี๋ยววันนึงเขาก็ต้องเรียนรู้เองว่าไอ้คำพวกนี้คืออะไรแต่ว่าก็ไม่อยากให้เขาอยู่รู้ในช่วงนี้ไงเพราะว่าเวลาเขาไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนไปเจออะไรอย่างเงี้ยก็ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปหลุดคำนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นว่าครูหรือว่าทางแบบ เด็กคนอื่นๆก็จะมองว่าเฮ้ยเราดูสอนลูกอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
สอน สอนลูกไม่ดีเออ
อย่างอย่างพี่เมย์
อืม
พี่เมย์เองเป็นคน เหมือนแบบว่าดูมายูในเรื่องการเล่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ดูแล
ใช่เขาเขาจะเป็นคนดูแลตรงนั้นไปส่วนพี่ก็มีหน้าที่ทำงานของพี่ไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า
แต่น้องก็ยังไม่ได้แบบเสพอะไรที่มันดูรุนแรงมากอะไรตามที่เรากลัวใช่ไหมครับพี่หนุ่ม
ไม่ได้เสพเลยรุนแรงมากแต่ว่าเล่นเกมไล่ยิงแล้วอะ
อุ้ย
เสียเงินไหมคะ
คือเป็น เสียก็เขาเขาก็จะแบบมามาซื้อไอ้นี่ให้หน่อยก็ไปดูอะไร อาวุธ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอะไรวะแล้วคือจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำไงครับพี่หนุ่มต้องแบบ
แล้วทำยังไงอ่ะพี่หนุ่ม
ก็ต้องบอกเขาบอกเออแบบมายูอันนี้มันอันตรายนะมันแบบเออป้ายังไม่อยากให้เล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า
ฟังไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟังหรอก
โอ้ย
ก็เล่น
ก็ได้แต่พูดอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็เขาก็เล่นแบบเขาจะมีเกมอะไรนะ
น้องก็เล่นอยู่ใช่ไหม
ชื่ออะไรนะอะไรสักอย่างของเขาอ่ะที่มันแบบ
ต้องเติมต้องต้องใช้อาวุธต้องเติมเกม
ต้องออนไลน์อ่ะเล่นเล่นกับแต่เป็นเกมเด็กๆนะที่มันวิ่งวิ่งเป็นตุ๊กตาหมีแต่ว่าต้องซื้อดาบซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ยังน่ารักอะไรอย่างนี้อยู่
เออ Roblox
อ่า
อ๋อ
Roblox เอออันเนี้ย
แล้วพ่อเสียให้เยอะไหม
ก็ทีละสามร้อย
โอเคโอเค
แต่ว่านานๆทีนะแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครั้งละสามร้อยอะไรเงี้ยก็จะ
ค่ะค่ะ อ่า
จริงๆอยากจะใจอยากจะใจแข็งว่าไม่ซื้อให้เพื่อเป็นการตัดไหม
อยากคือคือทุกวันนี้ก็จะมี time limit เขาก็จะแบบไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยในช่วงเวลาหนึ่งเขาต้องเรียนหนังสือก็ต้องเรียนไปอะไรเงี้ยยกเว้นจะมีให้เป็นช่วงเวลาเท่านั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่หนุ่มเข้มในทีวีแต่ว่าพออยู่กับลูกสาวเราเข้มไหมคะ
อืม spoil หรือเปล่า
เข้มไหมเหรอก็ไม่ค่อยนะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าจริงๆพี่ก็เป็นคนไม่ค่อยเข้มนะแต่คนชอบคิดว่าพี่เป็นเข้มเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นพี่เมย์มากกว่าป่ะครับที่เข้มงวดกับตัวน้องเอง
โอ้โหนี่ไม่เคยเห็นตอนเขาเข้มงวดเลยเลยเพราะว่าเพราะว่าตัวพี่เองไปทำงานไงเขาก็จะดูแลกันตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า
โอเคเนาะขอบคุณ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หนุ่ม